สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า MU 5501 นะคะ ตัวนี้รถปี 61 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์นะคะ ใบมีดดันดิน่านะคะ และผาน 3 ไถบุกเบิกนะคะ ตัวนี้ MU 5501 ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าปี 61 เลยนะคะ สภาพดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สภาพตัวเครื่องนะคะใหม่มากๆค่ะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ ลูกค้าดูได้เลยค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ใหม่ๆเอี่ยมๆกันเลยนะคะสำหรับ MU 5501 รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 334 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 334 ชั่วโมงสภาพดีมากๆค่ะ ดูสภาพรอบๆคันกันได้เลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะตำหนิมีเบาะขาดนิดหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้สามารถแก้ไขได้ค่ะ หุ้มเบาะให้ใหม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ สภาพดีมากๆสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ MU 5501 ราคาไม่แพงนะคะ บอกเลยตัวนี้ เดี๋ยวเรามาฟังราคาท้ายคลิปกันนะคะยางสวยทั้ง 4 เส้นนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะลูกค้า เป็นยางโอตานินะคะ ตัวนี้คู่ตัวรถเลยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ MU 5501 ค่ะ สภาพดีมากๆ PTO ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมผาน 3 ตาช้างนะคะ ใบเต็มตัวนี้นี่ค่ะ คู่ตัวของรถนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นโรตารี่หรือว่าผาน 7 ก็แจ้งอีกทีหนึ่งได้นะคะ ไม่เป็นไร ตัวนี้ป้ายทะเบียนตค8502 กาญจนบุรีนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถนะคะ อยากจะโอนเงินจองคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับทั้งงานไร่แล้วก็งานนานะคะรถสภาพดีมาก นี่ค่ะ มีเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ตัวนี้ทางร้านโอนให้พร้อมด้วยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับรุ่นใหม่นะคะ MU 5501 ตัวนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นค่ะ 598,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ ถูกมากๆนะคะสำหรับตัว MU 5501 ตัวนี้นะคะ 598,000 บาทค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ใครสนใจโทรได้เลย 081-9136451 นะคะ มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะคะ ใครแนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อนะคะ ก็ฝากแนะนำกันด้วย มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ โอนจองเพียง 10,000 นะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้รับเล่มทะเบียนพร้อมเลยค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้สดมากๆเลยนะคะ